และตำแหน่ง Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คนที่จะได้ผู้ชนะนะครับ เราได้ทำการรวบรวมคะแนนนะครับ ตลอดการจัดการประกวด Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า
เชียร์ใครขอเสียงหน่อยค่ะ
ศูนย์ห้าหรือศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าหรือศูนย์หนึ่ง คุณผู้ชมทางบ้านครับพิมพ์มาเลยครับ ศูนย์ห้าหรือศูนย์หนึ่งครับ สุดยอดสาวงามในวันนี้นะครับ จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะได้มงกุฎไปนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ วินาทีประวัติศาสตร์นะครับ กำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ
ขออีกรอบหนึ่งค่ะ ศูนย์อะไรคะ อะไรนะคะ
ศูนย์หนึ่ง ข้างบนศูนย์อะไรครับ ข้างบนก็ศูนย์หนึ่งฝั่งนู้นศูนย์อะไรครับ ศูนย์ห้าฝั่งนู้นมียกศูนย์ห้ามานะครับ
อ่า
และสุดยอดสาวงามครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพทัศนคติความงามสมกับที่จะได้มงกุฎ Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า ไปครอง คือ
M U P T ศูนย์ห้า Amandine Grasset And congratulations นี่คือ Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า ครับ อมรินทร์กราเซ่ครับ นั่นหมายความว่านะครับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ ปานิสาสุทธิสว่างนะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ และขอเรียนเชิญนะครับ พี ดี ของเรานะครับ พี่ส้มณัชพรสายบัวนะครับ พี ดี Miss Universe ปทุมธานีนะครับ มอบมงกุฎเพชรให้กับผู้ชนะของเราด้วย และขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุทธประภาจันทรประภาพรครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทออร่าริชประเทศไทยจำกัดนะครับ มอบสายสะพายแก่ผู้ชนะด้วยครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณขวัญจิรัตน์อุ่นแก้ว Executive Director นะครับ ที พี ดี นะฮะ มอบช่อดอกไม้นะครับ จากศิวานันท์นะครับ ให้กับผู้ชนะอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
Congratulations, congratulations once again to M U P T zero five, Amandine Glasse, for being the new winner of Miss Universe Pathum Thani twenty twenty-five.
ยินดีด้วยนะครับ และนี่คือมงกุฎของผู้ชนะนะครับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า อมองดีนกราเซ่ ยินดีด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุทธประภาจันทรประภาพรนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทออร่าริชนะครับ มอบสายสะพายนะครับ ให้กับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า นะครับ สวยงามสมมงมากๆ นี่ครับ ยินดีกับแฟนๆของ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ขอเสียงให้กับ เอ็ม ยู ที พี ที ศูนย์ห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็เรียนเชิญเอ่อขอเรียนเชิญนะครับ คุณขวัญจิรัตน์อุ่นแก้วครับดีมอบช่อดอกไม้นะครับ จากศิวานันท์นะครับ ให้กับผู้ชนะอันดับหนึ่งของเรา
ขอขอบคุณทั้ง สาม ท่านค่ะ และตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญ Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า with your first walk.
เย้ส่งเสียงให้เธอด้วย First Walk ถ่ายคลิปลงแล้วฝากแชร์ไปเลยครับ และของรางวัลของผู้ชนะนะครับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า นะครับ จะได้ไปนะครับ เป็นของรางวัลเงินสดมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท
Voucher ผลิตภัณฑ์ Aura Rich มูลค่า หนึ่งแสน บาท ได้เป็นพรีเซนเตอร์ Aura Rich เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ
แพ็กเกจดูแลผิวพรรณครับที่แพนคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาท
Voucher ไอ ดี แอล มูลค่ารวม ห้าแสน บาทค่ะ
เงินรางวัลนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในการได้ร่วมแคมเปญนะครับกับแบรนด์ซีเคอร์
รางวัลห้องพัก Ocean View Pool Villa จำนวน สาม วัน สอง คืน ที่เคปฟานสมุยนะคะ มูลค่ารวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น